ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับรายการ บอลทอยสโตนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโอ๊ตนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่บอลมากนะครับ ที่ให้ผมมา รีวิวเป็นคนรีวิวคนที่3นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว โฟเซ่ไดเวอร์นะครับ และก็ พี่บอลน่าจะรีวิวไปแล้วนั่นแหละ แต่ผมก็อยากจะมารีวิวซ้ำนะครับ อาจจะแบบ เหมือนเป็นการเปิดศักราชทับที่พี่บอลนะ <laughs> นะครับ วันนี้เราก็ นี่นะครับ สายมีอยู่นะครับ สาย อยู่ ในห้องผมนะครับ ผมเอาแต่ตัว ไดเวอร์มาดีกว่านะครับ เรามาลองเล่นกันเลยนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ ใส่ถ่าน ด้านหลังเลย นะผมก็จะใส่ไปแล้วนะครับ 3A 3 ก้อนนะครับใช้ถ่านเยอะมาก เพราะปกติผมจะเจอใส่แค่ 2 ก้อนเองนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดกันเลย ก็จะมีไฟ LED เป็น เหมือนเป็นรูปโฟเซ่ครับ อยู่ตรงนี้ ลองอีกที ตัวลำโพงก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ ลำโพง เรามา เริ่มเฮนชินกันเลยนะครับ เฮนชินนั้นแปลงร่างนั่นแหละ กดสวิตช์ สี่อันนี้ลง ดึงกันโยกครับ ก็ สวยงามนะครับ ผมชอบตรงนี้มากเลยอะ ชอบมันสวยดีอะ ลองอีกทีนะครับ เนี่ย สวยดีอะ แต่เราไม่จำเป็นไอ้ต้องถอดไอ้ตรงนี้ออกมานะครับ ไม่ต้องดันขึ้นมา เราแค่ ดึงคันโยกก็ได้นะครับ ก็ สวยงามนะครับ เริ่มจาก เรามา เหมือนใช้ของในสวิตช์อันนั้นเลยนะครับ ก็กดไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบจรวดนะครับที่ ติดตรง ด้านแขนขวานะครับหรือแขนซ้ายไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ยคือด้านนี้นะครับตัว O ตัวจรวดเนี่ย มักจะใช้คู่กับไอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนไอตัวคงสว่านนะครับที่เป็นแบบไว้เจาะ อยู่ตรง ขานะครับซึ่งเป็นตัวรูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ตอน limit break นะครับหรือ ใช้ท่าไม้ตายนั่นแหละมา ก็ บิด ออกนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมักจะใช้กับไอตัวเรดาร์นะครับคือตัวนี้ ก็คือเป็นเหมือน missile นะครับจรวด missile ติดตรงขา ต้องบอกก่อนทำไมใช้คู่กับเรดาร์นะครับซึ่งไอตัวเนี้ย มันจะยิงแบบ ไม่รู้ทิศทางนะครับเลยจึงต้องใช้เรดาร์นะครับเพื่อเป็นการจับทิศทาง ให้ยิงศัตรูได้แม่นขึ้นนะครับ limit break